ของขวัญอันล้ำค่าที่สุด ก็คือการได้ลืมตาตื่นขึ้นมา มีชีวิตอยู่ เรายังมีลมหายใจ เพราะฉะนั้นเรามาทำให้ทุกๆวันเป็นวันที่เปลี่ยนไปด้วยความสุข ความสดใส ให้ทุกๆวันเป็นวันที่ดีกันเถอะค่ะ ในตอนเช้าที่เราตื่นลืมตาขึ้นมา สิ่งแรกที่ควรทำ ลองนึกถึงสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในตอนนี้ ว่าเราโชคดีแค่ไหน ที่เรายังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีบ้านให้เราได้พักอยู่อาศัย มีงานให้ได้ทำ จงขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งเหล่านั้น ถ้าคุณสามารถที่จะรับฟังคลิปเสียงนี้ได้ ก็แสดงว่าคุณโชคดีกว่าใครอีกหลายๆคนบนโลกใบนี้ ที่เขาไม่มีแม้แต่น้ำสะอาดให้ดื่ม หรือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ยังไม่สามารถมีได้ จงขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวคุณ ขอบคุณคนคนนั้นที่ยังยืนอยู่ข้างๆคุณตลอด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณตัวเองที่มีความเข้มแข็งและกล้าหาญที่สามารถผ่านเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆมาได้ มีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย รอบๆตัวเราให้เราได้ซาบซึ้งและขอบคุณในการมีอยู่ของเขา การที่คุณได้ขอบคุณ คุณกำลังบอกกับตัวเองว่า คุณคือคนที่โชคดีมากที่ได้รับสิ่งเหล่านี้ในชีวิต คุณจะไม่รู้สึกว่าชีวิตคุณขาดแคลน แต่กลับรู้สึกว่าโลกใบนี้มีแต่สิ่งดีๆที่จะมอบให้คุณมาตลอด โชคดีแค่ไหนที่เราได้เกิดมา เมื่อภายในใจเรารู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณแล้ว ให้เราลองทำความสงบในใจ ด้วยการทำสมาธิ ตามแบบที่ทุกคนถนัดได้เลยค่ะ อาจจะเป็นการทำอานาปานสติ การหายใจเข้าพุทโธ หรือการทำสมาธิแบบดูท้องพองยุบ หรืออาจจะเป็นการหายใจแบบ 848 ก็คือการหายใจเข้านับ 1-8 กลั้นลมหายใจไว้นับ 1-4 และหายใจออกยาวๆนับ 1-8 หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการทำสมาธิแบบมี Guide Meditation ตามคลิปเสียงก็ได้นะคะ ทำแบบไหนก็ได้ตามที่ทุกคนรู้สึกถนัด เพราะว่าแบบไหนก็ดีเหมือนกันหมด เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่มีพลังมากๆ ทำให้สมองเราปลอดโปร่ง จิตใจก็จะโล่งและเบาสบาย ข้อต่อไปค่ะ ในตอนเช้าถ้าหากเพื่อนๆมีเวลา ให้ลองเขียนจดบันทึก เขียนอะไรก็ได้ที่ภายในของเรารู้สึกอยากที่จะถ่ายทอดมันออกมา หรืออาจจะเริ่มต้นด้วยการเขียนขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เขียนเป้าหมายชีวิตของวันนี้ หรือเป้าหมายที่เราต้องการที่จะทำให้สำเร็จในเดือนนี้ปีนี้ หรืออาจจะเขียนสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งที่เราปรารถนาหรืออยากได้ ชีวิตในแบบที่เราต้องการที่เราใฝ่ฝัน หน้าตามันเป็นอย่างไร ลองเขียนมันออกมาค่ะ และอธิบายความรู้สึก สิ่งเหล่านี้ พอเราได้เขียนมันออกไป ในขณะที่เราเขียน เราจะสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ไปด้วย และเราก็จะได้รับพลังงานที่ดีมากๆ จากการเขียนในแต่ละครั้ง ดูแลภายในกันแล้ว ก็มาดูแลที่ภายนอกของเรากันบ้าง เริ่มต้นจากการออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย ร่างกายเราจริงๆแล้วเขาถูกออกแบบมา ให้เราเคลื่อนไหวค่ะ อย่างเช่น ระบบน้ำเหลือง เขาจะสามารถทำงานได้ดี ก็ต่อเมื่อร่างกายเราได้มีการขยับเขยื้อน มีการแอคทีฟ เหมือนรถยนต์นะคะ ถ้าจอดไว้นานๆ ก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพ และใช้งานได้ไม่ดีเท่ากับรถที่มีการใช้งานอย่างสม่ำเสมอ ข้อดีของการออกกำลังกายยังมีเยอะมากเลยค่ะ เช่น การออกกำลังกายจะช่วยในเรื่องของการส่งสารอาหารไปตามเซลล์ในส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น ช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย การออกกำลังกายยังช่วยส่งผลดีต่อสมองด้วยนะคะ เพราะว่าจะไปช่วยเพิ่มสารเซโรโทนินและสารอื่นๆ ที่สำคัญต่อสมอง มีงานศึกษาในการรักษาผู้ที่มีสภาวะซึมเศร้า พบว่าการออกกำลังกายเป็นประจำ ให้ผลได้ดีกว่าการใช้ยาคลายเครียดค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายให้หนักๆ หรือหักโหมเกินไป เพียงแค่ทำให้เป็นนิสัยอย่างต่อเนื่อง ใช้เวลาสัก 30 นาที ก็ส่งผลที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราแล้วค่ะ และจะช่วยให้เรารู้สึกมีพลังเหมือนเป็นการชาร์จแบตให้กับร่างกาย ยังอยู่กับการดูแลร่างกายภายนอกของเรานะคะ การดูแลบุคลิกภาพภายนอก ก็ส่งผลต่อความรู้สึกของเราเช่นกัน ถ้าเราดูแลตัวเองให้ดูดี อย่างน้อยเวลาเราออกไปนอกบ้าน ไปพบเจอผู้คน เราก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ดูแลตัวเองตั้งแต่ทรงผม การดูแลผิวหน้า ผิวพรรณ ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็แต่งหน้าบ้างค่ะ แล้วแต่ความชอบส่วนตัว หรือตามความเหมาะสม จริงๆผู้หญิงเนี่ยสวยทุกคนนะคะ แค่เราลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แต่งหน้า ทำผมที่เหมาะที่เข้ากับเราก็ดูดีแล้วค่ะ ถ้าอยากเพิ่มความสดใส ไม่อยากซ้ำซากจำเจ เราก็อาจจะลองเปลี่ยนสีลิปสติก สีอายแชโดว์ดูค่ะ การดูแลตัวเองให้ดูดี มันเป็นการแสดงความรักตัวเองอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนภายนอกสามารถรับรู้ได้ เป็นการให้เกียรติตัวเองและให้เกียรติสถานที่ด้วยนะคะ การแต่งตัวใส่เสื้อผ้า เราก็อาจจะเลือกสีสันที่มันใส่แล้ว รู้สึกสดชื่น สดใส ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจดูดี ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่แบรนด์เนม หรือของแพงๆ แค่รู้จักวิธีการเลือกคุณภาพ และสีให้เข้ากับตัวเราก็พอค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ลองทำอะไรใหม่ๆ ถ้าเราเป็นคนที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆทุกวัน มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราทำไมมันน่าเบื่อจัง แต่สิ่งเหล่านี้เราเลือกได้ค่ะ เราเพียงแค่มานั่งทบทวน วางแผนว่ามีสิ่งไหนไหมที่เราอยากเปลี่ยนแปลง หรือมีสิ่งไหนที่เราอยากทำ คิดที่จะทำมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำสักที หรืออาจจะมีสถานที่ที่เราอยากไป และยังไม่เคยได้ไป ให้ทุกคนลองจัดสรรเวลา วางแผน หาเวลาว่างหรือวันหยุดเพื่อทำสิ่งเหล่านี้ เราอาจจะลงเรียนคอร์สที่เราสนใจ และเป็นการช่วยเพิ่มทักษะใหม่ให้กับเรา และเราอาจจะได้พบเจอสังคมหรือเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ เป็นการสร้างสีสันและความสุขให้กับชีวิตเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังคลิปวิดีโอนี้ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์และกดติดตามช่อง Love Light Mission ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ